กลุ่ม Facebook สาธารณะอย่างกลุ่มคนรักบุฟเฟ่หรือ Buffet Lover ได้มีการโพสต์ของสมาชิกรายหนึ่งที่ทำการเปิดเผยเทคนิคการกินบุฟเฟ่ยังไงให้คุ้ม ในเวลาจำกัดที่ 1 ชั่วโมง 50 นาที พร้อมกับมีภาพประกอบมาอย่างครบครัน โดยมีการระบุขั้นตอนบางช่วงว่า ข้อที่ 1 หากหมูยังไม่มาให้ลวกกะหล่ำปีไว้สัก 3-4 ถ้วย เอาไว้กินใน 1 ชั่วโมง 50 นาทีพอดีพอดี ไว้ตัดเลี่ยน ข้อที่ 2 หากอุด้งมาให้ลวกอุด้งทิ้งไว้สัก 1-2 ถ้วย จะไม่ใช้น้ำซุปในการลวกผักเพราะน้ำจะมันมากๆ ข้อที่ 3 เมื่อมันหมูหรือ 3 ชั้นมา ให้วางในตำแหน่งสีฟ้ากลางกระทะ แล้วใช้หมู 3 ชั้นทากระทะจะดีกว่ามันหมู เนื่องจากพื้นที่ 3 ชั้นมันมากกว่า และน้ำมันไหลออกมาง่ายกว่าเนื่องจากหั่นมาบางกว่า ข้อที่ 4 สันคอทรงกลมและเบคอนให้ปิ้งไว้ตำแหน่งสีแดง ใส่ได้ประมาณ 7 แผ่นรอสุก ข้อที่ 5 หมูนุ่มหมูชาชูลูกชิ้นหน้ายิ้มหมูปั้นก้อนให้ต้มตำแหน่งสีม่วง ข้อที่ 6 ให้กินสลับกันระหว่างปิ้งและต้มดังนี้ หมูสันคอหมูนุ่ม หมูเบคอนหมูชาชู หมูสันคอหมูปั้นก้อน และหมูเบคอนลูกชิ้นหน้ายิ้ม การกินสลับปิ้งต้มนี่ช่วยทุ่นเวลาทำให้หมูสุก เนื่องจากการปิ้งจะใช้เวลานานมากกว่า ส่วนการต้มสุกก็จะสามารถกินก่อนได้ กินต้มเสร็จก็ต้มใหม่ พอดีกับของต้มชุดใหม่แล้วก็ของปิ้งสุกพอดี การกินแบบนี้จะทำให้คุณได้ texture การเคี้ยวที่แตกต่างกันทำให้กินได้ไม่เบื่อ ตัดเลี่ยนบ้างด้วยผักกะหล่ำที่ต้มเอาไว้ กินอุด้งกับหมูบางครั้งช่วยเจือจางความเข้มของหมูและน้ำจิ้ม วิธีนี้จะทำให้คุณกินได้ไม่ขาดตอนตลอด 1 ชั่วโมง 50 นาที ฟันธงกินมาแล้วซัดไม่หยุดเหลือ 10 นาทีไปเช็คบิลคุ้มสุดๆ และแน่นอนว่าเมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีเหล่าสมาชิกในกลุ่ม ต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นกินแบบสู้ชีวิต จริงจังจัด 555 ต้องลองวิชาไหมและต้องกางตำรานะ